โตขึ้นเด็กๆอยากเป็นคุณครูไหมคะ
T
T
O
O
R
R
Doctor
Doctor
คุณ
คุณหมอเด็กๆดูนะคะ
คุณหมอค่ะ
อักษรภาษาอังกฤษคุณหมอ Doctor ตัวไหนหายไป
O อยู่ไหมคะ
ยังอยู่เหมือนเดิม
C ล่ะคะ
ก็มี
อ่า T ก็มี O ก็มี ที่หายไปคือ
ตัวสุดท้ายค่ะ
R L I P
P
O
O Policeman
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 อ่า ดูซิตัวไหนหายไปเอ่ย P ยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะ
ตัวที่สอง O
ในคลิปเมื่อกี้มีอาชีพอะไรบ้างคะ มีคุณหมอ มีใครอีกคะ มีตำรวจ มีใครอีก อาชีพอะไรปลูกข้าวให้เรากินคะ ชาวนาอาเก่งมากค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือขึ้นมาค่ะในเรื่องที่หนึ่งนะคะ อาชีพในชุมชนนะคะ ดูภาพสัญลักษณ์ของชื่ออาชีพ แล้วนำตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวแรกของชื่ออาชีพ มาเขียนลงในช่องว่าง ตัว E คือ engineer นะคะ คือนักวิศวกรนะคะ คุณหมอใส่ตัวอะไรคะ คุณพยาบาลใส่ตัวอะไรคะ ใส่ตัว N nurse พยาบาลนะคะ คนแรกใส่ตัว F ลงไป ทำเสร็จแล้ว ต่อไปตัวตัวที่สามนะคะ ช่องนี้นะคะ ช่องนี้คือตัว E นะคะ
อาชีพนะคะ ซึ่งอาชีพของเรานะคะ ก็ก็มีอะไรบ้างคะคุณครู
มีหลายอาชีพเลยค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะ ก็จะมีเช่นเนาะที่ที่ที่บ้านเราอยู่พยาบาล
อ่ามีคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ะ
คุณ คุณหมอนะคะ แล้วก็คุณตำรวจ
ใช่
มีคุณทหารด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า
เด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะ แต่ว่า
เกี่ยวกับอาชีพต่างๆสวัสดีครับ
มาเอ่อสวัสดีครับค่ะ คุณครูอ้อรอนึกว่าจะไม่เข้าวันนี้นึกว่าคุณยายติดธุระ เอามาสีม่วงใช่วันนี้
Gonna learn and practice
เดี๋ยวพูดตามด้วยนะลูกนะ
jobs vocabulary
เดี๋ยวพูดตามด้วยนะลูก
เด็กพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะถ้าพร้อม
พร้อมแล้วค่ะ
R
R อ่านว่า teacher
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 หมายถึง
คร
ครู
ู
ระหว่าง
ดูคำศัพท์นะเด็กๆดูคำศัพท์นะคะ
S doctor หมายถึง
Doctor
หมอ D O C
O C
T
T
O
R
R อ่านว่า doctor หมาย
Dog
อ่าทีนี้เด็กๆมาดูในในหน้าจอเด็กๆสิลูก ตอนนี้มีภาพอาชีพขึ้นมาทั้งหมดสี่อาชีพนะคะกินน่ะชอบอ่ะอาชีพที่สองค่ะคุณครูอ้อขาใส่หมวกสีเหลือง
พยานสี่อาชีพ อ่าสมุดสีเหลืองคือสถาปนิกคุณครูไว้สร้างบ้านสร้างสร้างตึกคุณครูเต้
โอ้สถาปนิก โอ้ ไว้สร้างบ้านโอ สร้างตึกสร้างถนนใช่ไหมคะ
ย อ่าอาสเตทด้วย
อ่าเด็กๆก็ระบายสีลงไปในภาพนิ้วมือนะคะ
ใช่
ในภาพของ
ค่ะ
Air Hostess Air Hostess ก็คือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
นะคะแอร์โฮสเตส
อ่าที่ลากกระเป๋าใส่ชุดสีม่วงๆนั่นแหละลูก
กระเป๋าลากด้วยนะคุณครู
อ่า อ่าทีนี้มาดูภาพที่สองภาพที่หน้าเวทีนี้เขาประกอบอาชีพอะไรคะ
อ่า ของ
นักร้องอย่างนี้บอกพูดจะละเราพูดจะละ
อ่านักร้อง
อ่าเขาประกอบอาชีพนักร้องนะ
คะหนูหนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นทหารคร
อยากเป็นทหาร
ับ
ยังคงเหมือนเดิม
อ่าเก้งหวยล่ะ
ไม่เคยเปลี่ยนอยากเป็นอะไรลูก
พยาบาล
อ๋อเป็นพยาบาลเยี่ยม
อ๋ออยากเป็นพยาบา ล